พี่เชอร์พี่เชอร์คุยกับน้องยัง
อืม
เออเอาน้องน้องคุยกับพี่สิคะอ่ะนั่นน่ะนั่นนะ คุยอะไรกันน่ะ อารยาคุยอะไรกับพี่คะ อ่ะแอบคุยอะไรกัน
อารยา อารยาคุยอะไรคะอารยาคะ
อ๋อพี่ร้องแล้วพี่ไม่ไหวละ ไม่ไหวจะเคลียร์
<laughs> โอ้โห อืม
อารยาบอกพี่ร้องทำไมคะ
อืม
เอาจับจับพี่หน่อยจับพี่หน่อยอุ้ยพี่ร้องทำไมจับสิโอ๋หน่อย
อืมอืม อืมอืม
หนูก็ไม่ไหวจะเคลียร์เหมือนกันพี่
<laughs>
<laughs> เอออุ้ยพี่ร้องทำไมอ่ะ ไม่ไม่ จับเขาอยากตะแคงไงเขา ขยับไม่ถนัดเออถนัดละถนัดละ
อืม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 
พี่หิวเหรอคะลูก ไม่ไหวแล้วค่ะพี่
ไม่ไหวค่ะ